ข้อมูล realme 14T บน Google Play Console ยืนยันใช้ชิป Dimensity 6300 บน Android 15 พร้อม RAM 8 GB ล่าสุดสมาร์ทโฟนรุ่น realme 14T ได้ปรากฏบนฐานข้อมูลของ Google Play Console ก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 25 เมษายนนี้ครับ ซึ่งมีการยืนยันสเปคหลายอย่างด้วยครับ โดยสเปคที่ยืนยันก็คือ การใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 6300 พร้อมด้วย RAM 8 GB รันบนระบบปฏิบัติการ Android 15 มีหน้าจอแสดงผลที่ได้ความละเอียด Full HD Plus 2400 x 1080 พิกเซล ส่วนสเปคอื่นของรุ่นนี้ก็ได้รับการยืนยันมาเยอะแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแบบ AMOLED ความสว่างสูงสุด 2,100 นิต พร้อมด้วยตัวเครื่องที่ผ่านมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP69 ให้แบตเตอรี่มาที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ ส่วนกล้องหลังหลักจะได้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และสีสันของตัวเครื่องจะมีทั้งหมด 3 สีคือ Silicon Green Violet Grey และ Sand Ink